เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะไปลองนี่ MG สี่ นะครับ MG สี่ หรือ MG สี่ ครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ทีเนี้ย คนที่ไม่เคยใช้รถรุ่นนี้นะครับ ผมจะสาธิต การสตาร์ทก่อนเลย เนี่ยเราขึ้นรถมาปุ๊บนะฮะเรามีกุญแจ วิธีสตาร์ทรถนะครับ คือไม่มีคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะ MG สี่ เนี่ยไม่มีปุ่ม Push Start อ่า ทีเนี้ยหลายท่านเพื่อนๆก็งงนี่ฮะ จะสตาร์ทรถยังไงวะ เออ ก็นี่ฮะ พอเราขึ้นรถมาปุ๊บ เราเหยียบเบรกเลยครับ กุญแจอยู่ในมือเรานี่ ดูที่หน้าจอแดชบอร์ด ขนาด เจ็ด นิ้วอันนี้นะครับ นี่ จะขึ้นคำว่า ready นะฮะ ready ก็หมายถึงว่ารถเนี่ยสตาร์ทพร้อมใช้งานแล้ว นี่คือการสตาร์ทง่ายๆฮะ เรียนอย่างนี้ก่อนว่าระบบรักษาความปลอดภัยของ MG สี่ เนี่ย ถ้าเราไม่ปิดประตูนะครับ สตาร์ทไม่ได้นะ อ่า ทีเนี้ยพอเราปิดประตูเรียบร้อยเราขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ย เราเหยียบเบรกครับ เหยียบเบรกให้สุดไปเลยนะครับ รถจะสตาร์ท อัตโนมัตินะครับ ก็จะขึ้นที่หน้าจอแดชบอร์ด หน้าจอ อ่า หน้าจอแสดงผลตัวเนี้ยนะครับ เขาเรียกหน้าจอแดชบอร์ดขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ย จะขึ้นคำว่า ready ตัวสีเขียว นะฮะ ก็จะบอกผลในการขับทั้งหลายแหล่นะฮะ ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่มีอยู่นะครับ อย่างไรนะครับ เราอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์อะไรนะครับ หน้าจอแดชบอร์ดตัวนี้จะบอกหมดนะครับ อ่า พร้อม ผมพร้อมแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่า ทุกคนพร้อมยัง อ่า ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราจะไป ถ้าพร้อมแล้วพร้อมจะไปนะครับ อ้าว ดูเกียร์ก่อนฮะ ดูเกียร์ก่อน เดี๋ยวจะไปใส่เกียร์ไม่ได้อีกไม่ถูกนะครับ อ่า นี่ฮะ เกียร์อยู่ที่ตำแหน่งตัว P นะครับ อันนี้เป็นออโต้ในลักษณะของการ หมุนซึ่งเป็นการดีไซน์ออกมาแบบให้ทันสมัยนะครับ ให้ทันสมัยทันยุค สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ นี่เราอยู่ในยุคที่ สองพันยี่สิบสี่ แล้ว อ่า เราใส่เกียร์ก็ทำยังไง ก็บิดมาที่ตำแหน่ง นะฮะ จากตัว P นะครับ เขาก็จะมาที่ตำแหน่งตัว N ก่อน นะครับ P ก็คือจอดนะครับ รถจอดสนิท นะฮะ อ่า ระบบเบรกไฟฟ้า พอเราหมุนเกียร์มาที่ตัว N ปุ๊บ ระบบเบรกไฟฟ้าจะคลายอัตโนมัตินะครับ เราจะไปข้างหน้าตัวอะไรฮะ ตัว D นะ โอเค นี่ไปตัว D นะครับ ไปตัว D เท่านั้นเอง แล้วเราก็พร้อม นะครับ สำคัญคืออย่าลืมคาด เข็มขัดนิรภัยครับ คาด belt ด้วยนะ อ่า ขับรถให้ปลอดภัยครับ Safety Belt สำคัญนะครับ โอเค already นะฮะ